โอ้ยพี่น้องเบิ่ง บักแตงโม บักแตงโมยักษ์ใหญ่ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมยายชมพูมาใหม่สีแดงใจวายสีแดงใจวายบ่ <laughs> แตงโมยักษ์บ่บ่มีไร่นี่บักแตงโมไร่เม็ด แตงโมไร่เม็ดของประเทศออสเตรเลียมันเลิศแต่มันแต่ง ที่กินเนี่ยเบิ่งเนี่ยก่อนกินก่อนกินต้องทำไงปาดแล้วเนาะว่าปาดกินบ่ได้เด้อสิบอกให้ว่า ปาดเลย เลือดสมันแต่ง อืมโอ้ โอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่พุ่นน่ะ โอ้ออกมาเป็นเสียงเสียง พุ่นน่ะ เลือดสมันแต่งสิกินเอาได้บัดนี้ อืม หวานอืม หวาน อากาศหนาวออสเตรเลียหน่อยกินแตงโม แก้หนาว แตงโมไร้เม็ด อืม เลือดสไม่แต่ง เลือดอีกอืมพี่น้อง ที่ปาดจังเลยล่ะ โอ้เนี่ยมา อืม เย็นอืม อากาศในห้องหนาวมากินเย็นๆแบบอืม อืม น้ำมันพายหน่อยหยดหยด ว้า เย็นเขียว อืม ไม่มันจันทร์ อากาศดีครับออสเตรเลียเมลเบิร์น อืม เย็นแขว อืม โอ้ ถ้ามันอยู่เมืองไทย กินแตงโม อากาศมันร้อนเนาะกินเย็นๆมันโอ้แซ่บมันอยู่ต่างประเทศอากาศมันหนาว มันหนาวเข้าขั้วหัวใจเข้ากระดูกดำเลย มากินเย็นๆมากินโอ้ยเย็นเย็นเข้ากระดูกดำไปหน่อยเย็นแก้วขึ้นสมอง อืม อืม เอาสมกัน สนุกอยู่สนุกกิน มันยุ่งมันยาก กับผู้ใด ยุ่งแตะเรียนเจ้าของน่ะ ยุ่งแตะเรียนกินของเจ้าของ มีแฟนถามว่าโอ๊ยทำยังไงแก่ตัวไปจะมีคนเลี้ยงดูจะมีลูกมีเต้าเลี้ยงดูจัง บ่ต้องไปคิดยากตอนแก่ ว่าสิมีไผเลี้ยงบ่มีไผเลี้ยง คิดตอนนี้ว่าเฮ็ดจังใดสิอยู่ฮอดเฒ่าพี่น้องเอ้ยคิดเท่านั้นน่ะ เฮ็ดจังไดสิเอาให้ชีวิตรอดฮอดเฒ่าพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปคิดดอกว่าอนาคตนางงอสิมีผู้ใดเลี้ยงบ่เลี้ยงนะ คิดว่าสิเอามือมือเนี่ยสิเอาอย่างมันรอดเอาชีวิตให้มันรอดไปวันๆน่ะเฮ็ดจังใดอืม อืม คือบอกให้บ่ต้องไปคิดยาก อืม อยู่ไปวันๆคือยายชมนี่มีก็กินบ่มีก็กินคือเก่า เชื่อโลดน่ะ เอาชีวิตก็เสือแต่มันแต่งเองหรอกอืม อืม อืม